ทางสาธารณะนะครับ คุณแบ่งล็อกที่ดินแล้ว คุณจะมอบเลยตอนที่คุณไปแบ่งแยกโฉนด หรือคุณจะมามอบทีหลังนะครับ ผมจะอธิบายให้คุณฟังนะครับ ถ้าคุณมอบทางสาธารณะก่อนเลยนะครับ มอบให้แก่สาธารณะก่อนเลยตอนที่คุณแบ่งล็อกที่ดินตอนแรกนะครับ คุณจะมาขุด เจาะวางท่อเทถนนหรือตั้งเสาไฟไม่ได้นะครับ คุณต้องขออนุญาตนะครับ เพราะว่าคุณได้มอบให้ตกเป็นสมบัติของแผ่นดินไปแล้วนะครับ คราวนี้มันก็มีปัญหาตรงที่ว่าเอาแล้วจะกู้แบงก์เนี่ยจะทำยังไง เพราะว่าบ้านเราเนี่ยจะ ลูกค้าเนี่ยจะต้องกู้แบงก์นะครับ คุณทำอย่างนี้ผมแนะนำนะครับ ให้คุณจดภาระจำยอมก่อนนะครับ คุณจดภาระจำยอมแล้ว คุณค่อยมอบเป็นทางสาธารณะที่หลังนะครับ แต่ว่ามันมีปัญหาที่คุณจะต้อง ฟังไว้ให้อีกข้อหนึ่งคือว่าถ้าคุณไปจดภาระจำยอมนะครับ แล้วคุณต้องบันทึกกลับคืนด้วยว่า หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะมอบให้เป็นสาธารณะแล้วลูกบ้านของคุณที่มาซื้อที่ของคุณเขาต้องยอมนะครับ ถ้าเขาไม่ยอมเนี่ย คุณจะมีปัญหาเรื่อง คุณมามอบเป็นสาธารณะไม่ได้ครับ